Frank Hamer เข้าร่วมเท็กซัสเรนเจอร์ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหก และปฏิบัติหน้าที่ลาดตระเวนชายแดนตอนใต้ของเท็กซัส หลังจากนั้นเขาได้ลาออกเพื่อไปดำรงตำแหน่งเป็นนายอำเภอประจำเมืองนาวาโซตาและได้รับตำแหน่งเป็นเจ้าหน้าที่พิเศษในมณฑลแฮร์ริส ก่อนจะกลับมาเข้าร่วมกับเท็กซัสเรนเจอร์อีกครั้งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบห้า แฮมเมอร์มีชื่อเสียงในฐานะเจ้าหน้าที่ที่เข้มแข็ง มีฝีมือในการยิงปืน และมีทักษะการสืบสวนที่ยอดเยี่ยม เขาได้ร่วมเหตุการณ์สำคัญทางประวัติศาสตร์หลายครั้ง รวมถึงการเข้าคุมสถานการณ์ในเมือง ซึ่งเต็มไปด้วยอาชญากรรม ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสอง แฮมเมอร์เกษียณจากเท็กซัสเรนเจอร์ แต่ยังคงได้รับมอบหมายให้เป็นเจ้าหน้าที่พิเศษ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสี่ หลังจากแก๊งของบอนนี่และไคลด์บุกเข้าเรือนจำและสังหารเจ้าหน้าที่ทำให้ได้รับการว่าจ้างให้เป็นผู้สืบสวนพิเศษเพื่อติดตามตัวและจัดการกับอาชญากรคู่นี้ ไคลด์แบโร่ซึ่งมีความแค้นอย่างมากกับระบบเรือนจำของรัฐ โดยเฉพาะเรือนจำอีสต์แฮม เป้าหมายของไคลด์ในการบุกเรือนจำครั้งนี้ คือช่วยเหลือเรมอนด์แฮมิลตัน ซึ่งเป็นสมาชิกเก่าของแก๊งที่ถูกจับกุมได้ไปก่อนหน้า รวมถึงนักโทษคนอื่นๆที่เขาเคยรู้จัก นักโทษห้าคนหลบหนีไปได้ รวมถึงเรมอนด์แฮมิลตันและเฮนรี่แมดวิน ซึ่งเป็นสมาชิกคนสำคัญของแก๊งแบโร่ในช่วงสุดท้าย การตามบอนนี่และไคลด์ของ Frank Hamer เริ่มต้นขึ้นอย่างเป็นทางการในกุมภาพันธ์ปีนั้น หลังจากที่แก๊งของเขาได้ก่อเหตุสะเทือนขวัญครั้งใหญ่ จุดเริ่มต้นของการตามล่า ในวันที่ สิบหก มกราคม ทางการเท็กซัสตระหนักว่าแก๊งนี้ไม่ใช่โจรปล้นธรรมดาอีกต่อไป แต่เป็นภัยคุกคามที่ต้องถูกกำจัดให้สิ้นซาก แฮมเมอร์ตามล่าแก๊งแบโร่เขาเริ่มภารกิจภายในวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสี่ และใช้เวลาทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสอง วันในการไล่ล่า เขาใช้วิธีที่แตกต่างจากเจ้าหน้าที่คนอื่นๆ เขาเลือกที่จะศึกษาพฤติกรรมและรูปแบบการเดินทางของไคลด์อย่างละเอียด จนพบว่าแก๊งนี้มักจะเดินทางกันเป็นวงกลม ในหลายรัฐแถบตอนใต้ตอนกลางของสหรัฐ โดยจะกลับมาในพื้นที่ที่คุ้นเคยเป็นระยะระยะ แฮมเมอร์อาศัยอยู่ในรถยนต์และเดินทางไปในเส้นทางที่ไคลด์เคยใช้ เพื่อรอคอยโอกาสที่จะดักจับพวกเขา ในที่สุดแฮมเมอร์และทีมก็ได้เบาะแสสำคัญจากพ่อของเฮนรี่แม็กวิน สมาชิกคนใหม่ของแก๊ง ซึ่งต้องการให้ลูกชายได้รับการยกเว้นโทษ ได้ใช้วิธีนี้วางแผนซุ่มโจมตี ที่เมืองกิบแลนด์ รัฐลุยเซียนา ซึ่งเป็นจุดจบของบอนนี่และไคลด์ในที่สุด ครอบครัวของเมดวิน โดยเฉพาะพ่อของเขา ไอวานเมดวิน รู้สึกกังวลอย่างเกี่ยวกับความปลอดภัยของลูกชาย พ่อของเมดวินได้รับการติดต่อกับเจ้าหน้าที่ และทำข้อตกลงเพื่อแลกกับความปลอดภัย และโอกาสในการลดโทษของลูกชาย พ่อของเขาจะให้ข้อมูลที่อยู่ของบอนนี่และไคลด์ ให้ข้อมูลกับแฮมเมอร์ว่าบอนนี่และไคลด์มีกำหนดจะกลับมาที่บ้านของครอบครัวเมดวิน ในรัฐลุยเซียนา แฮมเมอร์ใช้ข้อมูลชุดนี้ ร่วมกับข้อมูลที่เขาได้วิเคราะห์เส้นทางการเดินทางของแก๊งแบโร่และตั้งทีมซุ่มโจมตีขึ้น ในวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสี่ เช้าตรู่ในวันนั้น ทีมซุ่มโจมตีที่นำโดยแฟรงค์แฮมเมอร์ อดีตเจ้าหน้าที่เท็กซัสเรนเจอร์ ได้ไปรวมตัวกันที่ถนนสายรองสายหนึ่ง ใกล้กับเมืองกิฟแลนด์ รัฐลุยเซียนา ทีมประกอบด้วยเจ้าหน้าที่หกราย พวกเขาซ่อนตัวอยู่ในป่ารก โดยมีรถบรรทุกเก่าๆ ของพ่อเฮนรี่เมดวิน จอดอยู่ข้างทางเหมือนยางแบน เพื่อที่จะล่อให้บอนนี่และไคลด์ชะลอความเร็ว เวลา เก้าโมงสิบห้านาที ทีมได้ยินเสียงเครื่องรถยนต์ Ford วี แปด ซึ่งเป็นรถคันโปรดของไคลด์ และเมื่อรถมาถึงจุดที่ซุ่มโจมตี พวกเขาเปิดฉากยิงทันที การโจมตีเป็นไปอย่างรวดเร็วและรุนแรงมาก โดยเจ้าหน้าที่ของรัฐ ระดมยิงกระสุนนับร้อยใส่รถ บอนนี่ พาร์เกอร์ และไคลด์ แบโร่ เสียชีวิตในที่เกิดเหตุทันที ในรถของพวกเขาเจ้าหน้าที่พบอาวุธปืนจำนวนมาก รวมถึงกระสุนปืนจำนวนหนึ่ง ซึ่งแสดงให้เห็นว่าพวกเขาเตรียมพร้อมที่จะสู้จนที่สุด หลังจากนั้นเมื่อข่าวการเสียชีวิตของบอนนี่และไคลด์แพร่ออกไป ผู้คนหลายร้อยคนได้เดินทางมายังที่เกิดเหตุ เพื่อดูรถที่เต็มไปด้วยรูกระสุน และศพของทั้งสองคน พวกเขาเป็นสัญลักษณ์ของการกบฏต่อระบบที่ล้มเหลว สื่อในยุคนั้นหลงใหลในบอนนี่และไคลด์ พวกเขาไม่ได้เป็นแค่อาชญากร แต่กลายเป็นเซเลบริตี้ การที่บอนนี่ถ่ายรูปถือซิการ์และปืน ทำให้เธอกลายเป็นที่จดจำในชั่วข้ามคืน ผู้คนมากมายในช่วงนั้นเห็นเขาเป็นโรบินฮูดสมัยใหม่ คนที่ต่อต้านธนาคารที่ทำให้ประชาชนล้มละลาย บอนนี่และไคลด์กลายเป็นสัญลักษณ์ของความสิ้นหวังในยุคที่เศรษฐกิจตกต่ำ การที่คนยากจนจำนวนไม่น้อยมองเขาเป็นฮีโร่ผู้กล้าท้าทายระบบ สะท้อนให้เห็นถึงความไม่พอใจและความสิ้นหวังของผู้คนต่อรัฐบาล ในระบบทุนนิยมยุคนั้น ชีวิตของบอนนี่และไคลด์เป็นภาพสะท้อนภาวะเศรษฐกิจที่ย่ำแย่ สามารถผลักดันให้คนธรรมดากลายเป็นอาชญากรได้ ซึ่งเป็นบทเรียนสำคัญที่กระตุ้นให้สังคมต้องหันกลับมาแก้ไขปัญหา และแม้ว่าการตายของพวกเขาจะโหดร้าย แต่เรื่องราวของพวกเขาถูกนำไปสร้างเป็นภาพยนตร์ เพลง และวรรณกรรมหลายเรื่อง เช่นภาพยนตร์สุดคลาสสิกปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด เรื่อง Bonnie and Clyde ซึ่งทำให้ตำนานของพวกเขายังคงอยู่มาถึงปัจจุบัน การตายของบอนนี่และไคลด์ทำให้สังคมต้องตั้งคำถามว่า พวกเขาเป็นเพียงอาชญากรผู้โหดเหี้ยม หรือเป็นผลผลิตของยุคสมัยที่โหดร้าย ซึ่งเป็นหัวข้อที่ยังคงถกเถียงกันมาจนถึงทุกวันนี้